แรนดอมนะคะ มาเช็คอาการเขากันหน่อย <laughs> ว่าเป็นยังไงนะคะ กด 5 ปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย เป็นยังไงเนาะ10ถ้วย โอ้พลังงานดีอะ7ถ้วย เหมือนกับตอนนี้สิ่งที่เขาคิดนะคะ หนึ่งเลย ตัวเลือกต่างๆเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาจะหันหลังให้กับตัวเลือก หรือจะไม่เก็บใครไว้ในสต็อกแล้วนะ จะไม่คุยลักษณะคุยเยอะคุยแยะแล้ว จะคุยแล้วก็ เดินหน้าความสัมพันธ์ แค่คนเดียว คนที่จะมาเป็นครอบครัวกับเขาเท่านั้น หรือคนที่เขาดิวอยู่ในขณะนี้น่าจะเป็นคุณ ซึ่งตอนนี้คุณอาจจะคิดอยู่ในใจว่า ถ้าเขาไม่ทำอะไร ฉันจะไปแล้ว แล้วฉันก็จะไปแบบจริงๆนะ ไปแล้วก็ไม่ได้อยู่เทิร์นกลับแล้วนะคราวนี้เพราะทำอย่างเงี้ยหลายรอบแล้ว แต่จะไปในอนาคตของตัวเองละ ก็คือ มั่นใจ ตั้งใจและจะไม่รักเขาแล้ว แต่เขากลับมั่นใจและตั้งใจ ในการที่จะรักคุณ เดินหน้าในความสัมพันธ์กับคุณ แล้วตัดทุกตัวเลือกออก และการที่คุณรอคอยเขา เขาก็จะมาหาคุณ แต่ มันจะใช่เวลาที่คุณอยากต้องการเขาไหมอ่ะ คิดว่าสิ่งที่คุณแมนเนจในตอนนี้สิ่งที่คุณร้องขอ จริงๆด้วย คุณน่าจะขอเกี่ยวกับความสุขของตัวเอง คุณไม่ได้ขอเรื่องเขาแล้วมาสักระยะหนึ่ง คุณอาจจะขอว่าให้ไปไกลๆ <laughs> ใช่ไหม ไม่ใช่หรอก เคยขอแล้วไง แล้วกระทั่งว่า มันเลยจุดที่ ความต้องการอยากจะได้อะมันนานเกินไป เพราะคุณเริ่มที่จะไม่สนใจและ ต่อให้เขามาถึงตรงหน้า คุณก็จะถามว่า มาทำไม มาหาใครครับ ฉันอยู่ได้ด้วยตัวฉันเองแล้ว กลับไปซะเถอะ ไม่ใช่ คุณก็ คือก็รู้สึกดีนั่นแหละ แต่อาจจะไม่ได้มากมายเหมือนในช่วงแต่ก่อนเนี้ยที่รอคอยแบบ ตั้งใจอะ เห็นไหม พอทุกอย่างพอเรากลับมารักตัวเราเองได้ แล้วเราไม่ได้ตั้งใจที่จะรอเขาอะ เผลอๆลืมๆไปอะ แต่ตัวเขาอะส่องคุณหน้าดูเลย เนี่ย พลังงานตอนนี้เลยอะ เพราะคุณ สลับกับฝั่งนะคะคุณมาให้ความสนใจกับเรื่องเงินเรื่องงาน เรื่องหน้าที่ของคุณ รวมทั้งคุณต้องการที่จะอ่านหนังสือเล่มใหม่ หรือมีการที่เปิดโอกาสก็ได้ คุณมองถึงอนาคตคุณมากกว่า เนี่ยแหละ สิ่งที่เขากลัวในตอน